ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Devil Time กับสรุปข่าวชาวยูไนเต็ด 4 ประเด็น 4 บทสัมภาษณ์หลังเกม ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอดตัวไปแบบเฉียดฉิวแซงเลสเตอร์ซิตี้เข้าป้ายสำเร็จ 2-1 พวกเขาตกเป็นรอง 1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 42 ก่อนอเดฮันโด การ์นาโช่และโจโชเซิร์กซีถูกเปลี่ยนตัวลงมาและเปลี่ยนเกม ตีเสมอได้ในนาทีที่ 68 และได้แฮร์รี่แม็คไกวร์ที่โขกประตูชัยในนาทีที่ 90+3 ส่งให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ารอบต่อไปของ เอฟเอคัพ สำหรับบทสัมภาษณ์หลังเกมจะมีอะไรบ้างเราไปเริ่มต้นกันที่ 1. รูเบน อโมริม กับเหตุผลที่ส่งแพทริก ดอร์กูลงเล่นวิงแบ็กขวา โดยในเกมนี้ดอร์กูได้ประเดิมลงสนามเป็นตัวจริงทันที และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจตลอด 45 นาทีที่อยู่ในสนาม เมื่อถูกถามถึงเหตุผลที่ให้ดอร์กูเล่นวิงแบ็กฝั่งขวา อโมริมกล่าวว่าเขาเล่นให้เลชเช่มาแล้วทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นี่คือหนึ่งในคุณสมบัติที่เรามองหา เขาดูตื่นเต้นกับการสัมผัสบอลในครั้งแรก นี่คือลีกใหม่สำหรับเขา เกมเร็วขึ้น แต่โดยรวมเขาทำได้ดี เขามีทั้งความเร็วและความแข็งแกร่ง และเขาจะพัฒนาได้อีกเยอะ และแน่นอนว่าเราต้องเล่นให้ดีกว่านี้ เพื่อช่วยให้แข้งใหม่ปรับตัวได้เร็วขึ้น และเมื่อถูกถามว่าดอร์กูจะเล่นฝั่งขวาอีกหรือไม่ อโมริมตอบว่าถ้าดูจากประวัติการเล่นของดอร์กู เขาเล่นฝั่งขวาหลายครั้ง และเราต้องการวิงแบ็กที่เล่นได้ทั้งสองฝั่ง เช่นเดียวกับดาโล มันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะบางครั้งคุณต้องการผู้เล่นเท้าซ้ายในฝั่งขวาเพื่อช่วยเชื่อมเกม และบางครั้งก็ต้องใช้เท้าขวาเพื่อเปิดบอลเข้าเขตโทษมากขึ้น 2. รอยคีนมองว่าปีศาจแดงชุดนี้เล่นเหมือนคนแปลกหน้าเล่นด้วยกัน โดยนอกจากจะไม่มีการประสานงานที่ดีแล้ว ยังขาดพลังงานและความกระตือรือร้นอีกด้วย คีนกล่าวกับ ITV ยูไนเต็ดรอดตัวมาได้ แต่อย่าหลงกลไปกับผลการแข่งขัน แต่ก็ต้องให้เครดิตกับพวกเขา เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จ แต่ถ้ายังเล่นแบบนี้ต่อไป ฟอร์มการเล่นโดยรวมมันยังห่างไกลจากมาตรฐานที่ดีพอ ตัวสำรองลงมาสร้างความแตกต่างได้ พวกเขาเล่นบอล direct มากขึ้น จ่ายบอลทะลุแนวรับมากขึ้น แต่พวกเขาควรทำได้มากกว่านี้ พวกเขาโชคดีพอสมควร ในช่วงพักครึ่ง คีนวิจารณ์ฟอร์มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักหน่วง โดยกล่าวว่ามันแย่ แย่จริงๆ ไม่มีแม้สักครั้งที่ยิงเข้ากรอบ เกมก่อนคริสตัลพาเลซก็มีแค่ 2 ครั้ง พวกเขากลายเป็นทีมที่น่าเบื่อไปแล้ว ต้องเห็นความเร็วและพลังงานที่มากกว่านี้ ประตูที่เสียไปมันสะท้อนให้เห็นเลยว่ายูไนเต็ดเล่นยังไง จ่ายบอลเสียง่ายๆ ไม่ตามตัวประกบ จากมุมมองของยูไนเต็ดนี่คือสิ่งที่ตกต่ำมาถึงจุดนี้แล้ว ฟอร์มแบบนี้มันไม่ใกล้เคียงคำว่าดีพอเลย พวกเขาไม่ได้ทำแม้แต่พื้นฐานของฟุตบอลให้ถูกต้อง เล่นแบบขาดความละเอียดรอบคอบ ผู้จัดการทีมก็คงหงุดหงิดกับฟอร์มการเล่นของทีมมาก เขาพูดถึงทีมที่ขาดพลังงาน นั่นคือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจ เรื่องแท็กติกหรือเรื่องนักเตะที่ยังปรับตัวไม่ได้ รวมถึงความมั่นใจที่ลดลง พอเข้าใจได้ แต่สิ่งที่นักเตะต้องมีแน่ๆคือพลังงาน จุดเริ่มต้นของเกมมันต้องมาจากความมุ่งมั่นและความกระตือรือร้นก่อน จากนั้นค่อยต่อยอดไป ถ้าคุณเล่นแบบไร้พลัง ต่อให้ใช้ระบบไหน คุณก็เข้าไปไล่บอลไม่ทันคู่แข่งอยู่ดี แค่เล่นเกมครองบอลมันไม่พอ คุณต้องวิ่งกดดันและไล่บี้คู่แข่งด้วย ซึ่งเลสเตอร์ก็เล่นงานยูไนเต็ดได้เยอะอยู่เหมือนกัน คืนนี้เราดูเกมของ2ทีมที่เล่นได้แย่มาก ถ้าเลสเตอร์มีคุณภาพมากกว่านี้หน่อย เขาคงปิดเกมได้แล้ว ยูไนเต็ดโชคดีที่รอดมาได้ 3. แฮร์รี่แม็คไกวร์ยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นได้แย่จริงๆในครึ่งแรก โดยเขากล่าวว่ามันเป็นการจบเกมที่ยอดเยี่ยม ครึ่งหลังเราเล่นได้ดีขึ้นมาก แต่ในครึ่งแรกเราเล่นได้แย่มาก จังหวะเกมช้ามาก และแทบไม่สร้างโอกาสเลย ยอมรับเลยว่าเราสมควรตามหลังในครึ่งแรก พอเข้าสู่ครึ่งหลังเรากลับมาเล่นได้เร็วขึ้น คุมเกมได้ รู้เลยว่าเราจะได้ประตูชัย ซึ่งสุดท้ายบอลก็มาตกที่ผม และโชคดีที่โหม่งเข้าไป นอกจากนี้แม็คไกวร์ก็ยังพูดถึงอาเรฮาโด การ์นาโชที่มีผลอย่างมากในช่วงครึ่งหลังว่าเขามีผลต่อเกมอย่างมาก ทุกครั้งที่ลงมาเป็นตัวสำรอง เขามักจะสร้างความแตกต่างได้เสมอ ต้องให้เครดิตกับเขาจริงๆ เขาพร้อมและโฟกัสกับเกมเสมอ เรารู้ตั้งแต่ช่วงพักครึ่งแล้วว่าเขาจะช่วยเพิ่มความเร็วและความดุดันให้กับทีมได้ 4. รูเบน อโมริมยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มการเล่นยังไม่ดีพอทั้งเกมรุกและเกมรับ เขากล่าวว่าเราต้องเชื่อมั่นจนถึงวินาทีสุดท้าย ผมคิดว่าฟอร์มการเล่นของเรายังต้องปรับปรุงอีกเยอะ ทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอล ช่วงต้นเกมเราไม่มีพลังงานกันเลย โดยเฉพาะในครึ่งแรก แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลัง เราเล่นกันได้ดีขึ้น เร็วขึ้น และเก็บบอลจังหวะที่ 2 ได้ดีขึ้น สุดท้ายเรากลับมาได้ ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดี แต่ฟอร์มการเล่นยังไม่ดีพอ โค้ชต้องเป็นผู้รับผิดชอบอันดับแรก ถ้าทีมเล่นไม่ดีหรือพัฒนาไม่ได้ นั่นเป็นความรับผิดชอบของผม แต่เรามาที่นี่เพื่อทำงาน วิเคราะห์เกม และพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นในนัดต่อไป มันเป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ถ้าคุณดูเกม บางครั้งมันคือการครองบอลให้ได้ ไม่เสียบอลง่ายๆ ตั้งแต่โดนเพรสแรก ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ทุกอย่างสำคัญหมด ตอนนี้เป็นช่วงที่ยากลำบาก โดยเฉพาะเกมในบ้าน เราต้องรับมือให้ได้ และเราจะพยายามแก้ไขในเกมถัดไป มาที่คะแนนนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากซามูเอล ลักเฮิร์ส อังเดร โอนาน่าไม่สามารถป้องกันประตูของเดคอร์โดวารีดได้ แม้จะปัดลูกยิงของเอนดิดี้ออกมาได้แล้ว และแทบไม่มีอะไรให้ทำมากนัก ได้ 6 คะแนน เลนี่โยโร เลสเตอร์เจาะทางฝั่งของโยโรเข้าไปทำให้ทีมเสียประตู ถูกสลับกับมัสลาวีในครึ่งหลัง จ่ายบอลพลาดหลายครั้ง ได้ 5 คะแนน แฮร์รี่แม็คไกวร์ปล่อยให้เอนดิดี้ไม่มีคนประกบในจังหวะที่ยูไนเต็ดต้องตั้งรับ ยูไนเต็ดใช้ประโยชน์จากการจ่ายบอลของเขาไม่เต็มที่ จากนั้นเขาก็ทำประตูชัยได้ 7 คะแนน นุสแซมัสลาวี กลับมาอยู่ในแผงหลัง 3 คน และด้อยกว่าลิซานโด มาร์ติเนส แทบไม่ได้ทำอะไรในเกมรุก แต่เข้าสกัดเอลคานุสได้อย่างยอดเยี่ยมได้ 6 คะแนน เตียโก ดาโลได้ลงเล่นทางฝั่งซ้าย แม้จะมีผู้เล่นถนัดเท้าซ้ายอย่างแพทริก ดอกูอยู่ เล่นได้แย่ในครึ่งแรก และดีขึ้นในครึ่งหลังได้ 5 คะแนน มานูเอล อูกาเต้ เสียบอลในจังหวะที่ทีมเสียประตูแรก และไม่เคยเข้าที่เข้าทางเลยตลอดทั้งคืน ในขณะที่กองกลางของยูไนเต็ดไม่สามารถควบคุมเกมได้อีกครั้ง ควรถูกไล่ออกจากการเข้าสกัดที่อันตรายได้ 4 คะแนน บรูโน่ เฟอร์นันเดสไม่สามารถยกระดับการเล่นของยูไนเต็ดได้ ลูกเตะมุมครั้งหนึ่งของเขาทำให้ทีมต้องกลับไปเล่นตั้งรับ มัสลาวีต้องช่วยเอาไว้ เล่นได้แย่ แต่แน่นอนว่าเขาได้แอสซิสต์จากประตูชัยได้ 6 คะแนน แพทริก ดอกู เล่นได้ดีในช่วงครึ่งแรก และถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งได้ 6 คะแนน อามัดสนุกกับการประสานงานกับดอกูได้ดีในช่วงครึ่งแรกได้ 5 คะแนน คอบบี้เมนู แฟนยูไนเต็ดไม่พอใจเขามี 2 โอกาส แต่เขาจ่ายบอลกลับคืนหลัง ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลังได้ 3 คะแนน ราสมุส ฮอยลุนทำอะไรไม่ได้เลยอีกครั้งตลอดทั้งคืน และตอนนี้เป็น 14 เกมแล้วที่เขาไม่สามารถทำประตูได้ได้ 3 คะแนน มาที่ตัวสำรองอาเรฮันโด การ์นาโช สร้างความแตกต่างได้อย่างมาก ยิงชนคานและมีส่วนร่วมกับประตูที่ตีเสมอของเซิร์กซีได้ 8 คะแนน โจชัวเซิร์กซีตีเสมอภายใน 5 นาทีหลังจากที่ลงมา การเล่นโดยรวมของเขาเล่นดีกว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างมาก ได้ 8 คะแนน คาเซมิโร่ลงมาในนาทีสุดท้ายได้ 6 คะแนน รูเบนอโมริมทำให้เรื่องต่างๆซับซ้อนเกินไป ด้วยการให้ดอร์กูเล่นทางขวา ยูไนเต็ดเล่นได้อย่างน่าเบื่อในครึ่งแรก เปลี่ยนแปลงตัวรุกและมีประสิทธิภาพในครึ่งหลังได้ 6 คะแนน และนี่ก็คือสรุปหลังเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ